Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ Outlet กิฟูเกนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่ Outlet นะคะ มาดูกันว่า Outlet ที่กิฟูเกนมีอะไรบ้างนะคะ ตามนกไปเลยค่ะ
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure.
วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ร้านนี้ค่ะก็เซลล์เหมือนกันนะคะ เซลล์เกือบทุกร้านเลยค่ะ แต่จะเซลล์มากเซลล์น้อย ก็แล้วแต่ร้านนะคะ
Want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living
เราก็ไปร้านต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อกระเป๋าสตางค์ค่ะของโค้ชนะคะ เราก็มาดูร้านนี้ก่อนนะคะโค้ชมีด้วยกัน 2 ร้านนะคะ ตรงนี้เป็นร้านเล็กนะคะ ก็จะเซลล์ตั้งแต่ 50% ถึง 70% กันเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ นกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่ารุ่นไหนเก่ารุ่นไหนใหม่ หรือรุ่นไหนตอนนี้กำลังฮิตนะคะ แล้วนกก็ไม่ทราบด้วยว่าราคาเต็มเขาราคาเท่าไหร่กันแน่นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะคือราคารถจากป้ายนะคะ นกก็ไม่เคยซื้อกระเป๋าแพงๆนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะใช้แบบถูกๆนะคะ ใบละไม่กี่พันนะคะ 2-3 พันแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่นกซื้อกระเป๋าแพงนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆว่ามีใบไหนสวยบ้างนะคะ ใครชอบใบไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I
ส่วนใบต่อมานะคะ ก็ลดถึง 75% ด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ เงินในกระเป๋าสั่นทีเดียวเลยนะคะทุกคน ใบสีขาวนี้ก็สวยนะคะ นกชอบกระเป๋าตังค์สีขาว สวยเกือบทุกใบเลยค่ะ ใบนี้ก็น่ารัก โอ้ยน่ารักไปหมด นกก็จะมาเอากระเป๋าตังทรงแบบนี้นะคะ แต่ว่าร้านนี้ไม่มีสีที่นกชอบนะคะ เดี๋ยวนกจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกระเป๋าตังนะคะ ทุกคน น้องๆก็น่ารักทุกแบบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุดเซตนะคะ เขาก็จะจัดเซตบล็อกเอาไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าคาดอกนะคะ
Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many
ไปค่ะ เราไปดูโคลสอีกร้านหนึ่งกันนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ นกไม่ได้ถ่ายรูปนะคะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ
カメラはダメ。
ร้านสินค้าทั่วไปนะคะ เขาห้ามถ่ายรูปนะคะ แต่นกก็แอบถ่ายมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าสำหรับเล่นกอล์ฟนะคะ
みゆさん安い。
ร้านนี้ก็ลดราคาเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะ
これが有名。
ป๊อปคอร์นอันนี้คนนิยมมากๆนะคะเมื่อก่อน
有名なポップコーン。
แต่นกก็ไม่เคยกินนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณด้านนอกนะคะ ที่นี่ก็กว้างมากๆนะคะ นกมา2รอบนะคะ เดินไม่เคยทั่วเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชายจะมาดูกอล์ฟนะคะ ไม้กอล์ฟ ดูฝีมือซะก่อนนะคะ ก่อนจะซื้อเราก็ต้องลองสินค้าก่อนนะคะ
Differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better
เดินมาสักพักใหญ่ๆนะคะ ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพักเติมพลังกันนะคะ ก็ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะทุกคน
はじめ駅。
ถ้าใครจะมาที่ Outlet ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีรถบัสด้วยนะคะ
よかった。
ก็สามารถลงสถานีทาชิมินะคะ แล้วก็นั่งรถบัสมานะคะ แล้วก็จะมีอีกสถานีหนึ่งนะคะโทกิชิ station นะคะ แล้วก็นั่งจากนาโกย่ามาก็มีนะคะ ถ้าใครอยากมาก็สามารถดูตรงข้อความที่นกแคปมาให้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะคะ ตรงนี้วิวสวยมากๆเลยนะคะ
疲れる？
days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
休憩。少し休憩。
見て見て。ローズが凍ってる。
うん。
<laughs>
ต
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิว ตรงนี้นะคะวิวสวยมากๆนะคะ มองจากด้านบนลงไปจะเห็นเป็นวิวด้านล่างเป็นเมืองนะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่บนภูเขาที่สูงนะคะ ก็สามารถมองเห็นทั่วเลยนะคะ ก็ยังหาของกินต่อไปนะคะ เติมพลังต่อไปค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคนบราวนี่นะคะบราวนี่เคปเค้กนะคะ
ฮานะ
ก็จะมีไอติมแล้วก็มีบราวนี่นะคะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมนะคะ
มาเพื่อกินนะคะ ไม่ได้มาเพื่อช้อปปิ้งどうする食べます。これ
美味しい？
うん。美味しいです。うん。美味しいでしょう。
美味しいね。
<laughs> おお。
甘い。
あそこ、空がとても綺麗。
うん。
ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะทุกคน
มาค่ะหลังจากที่กินอิ่มแล้วนะคะ เราก็มาเดินออกกำลังกายกันต่อนะคะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเจอร้านนี้ค่ะ Michael Kors นะคะ ร้านนี้ก็รถเยอะมากๆนะคะ เงินในกระเป๋าสั่นอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ อย่าเสียเวลานะคะ มาค่ะ เห็นป้ายลดราคาไหมคะ 70% ค่ะ เราก็สำรวจราคากันเลยนะคะ ใบนี้คือน่ารักมากๆนะคะ โอ้ยน่ารักทุกใบเลย ใบนี้ก็น่ารัก โอ้ยถูกใจทุกใบ เอาใบไหนดีนะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
4 万はいく ら ですか？
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
1 万3000。
ใบนี้นะคะลด 75% เลยนะคะ ทุกคนลดเยอะมากๆ ส่วนตรงนี้นะคะก็ลด 70% ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าใส่พวงกุญแจนะคะ ก็น่ารักนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์
これいくらだった？
แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยนะคะ
See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it.
เราก็ไปจัดมา1ถุงใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูกันนะคะ ว่านกซื้ออะไรมาบ้าง ตอนนี้เราไปช็อปกันต่อค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในโซนนี้นะคะ ก็จะมีหลายโซนด้วยกันเลยนะคะ
買いましょう。
ตอนนี้เราก็มาดูกอล์ฟกันอีกรอบนึงนะคะ
ヒノさん、カード使う5%。
ท่านชายเมื่อกี้ยังไม่ได้ไม้กอล์ฟนะคะแล้วก็ไม่ได้ดูราคาด้วยว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
5%。あ、そうですか。
ทีนี้ ก็อยากได้นะคะก็เลยกลับมาดู
いろいろじゃないね。
แต่ผลสรุปสุดท้ายก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ลดราคานะคะ นางก็บอกนางจะไปซื้อในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมันลดเยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ ก็จะเป็น
うん。
ที่นั่งสำหรับคนที่เมื่อยนะคะ ก็สามารถพักได้นะคะ ก็ที่นั่งก็มีเยอะหลายโซนเลยนะคะ
And go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
ブックアウレット。
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
あ、
I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
痛い。
Do I work hard or live at my pace?
痛いです。
You're only young once, yeah, that's all great.
ひなちゃんの靴 全 部痛い。
But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
痛いけど、
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
買い たい。
Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us.
また、
Trust your gut, it can show you what you want.
靴。
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I
เจอร้านเกี่ยวกับกอล์ฟอีกแล้วนะคะ ก็อดเข้าไม่ได้นะคะ ร้านนี้ก็ฮิเดซันเขาก็จะซื้อประจำนะคะ แบรนด์นี้นะคะ เขาก็มาเช็คราคานะคะว่ามีไม้กอล์ฟอย่างที่เขาชอบไหม มีเสื้อผ้าแบบที่เขาอยากได้ไหม ส่วนมากเขาก็ซื้อหมดแล้วนะคะ ก็จะมีแค่คอลเลกชันใหม่ๆที่เขายังไม่ซื้อนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆค่ะ
Pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me.
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวไปแกะกล่องกันนะคะ บ๊ายบาย
I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.